ระวังระวังถอยมาก่อนถอยมาก่อน
แรงมากเลยคันนี้
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยว
มันคุณท่านน่าจะเตี้ยกว่าปะ
เขาจะเอาเป็นไงบ้างลีจุนเลยอ่ะจุนทิพย์อ่ะ
เฮ้ยว่าทำเพื่ออะไรครับน่ะ
ดูน้องฟิวเกือบตายแล้วไหมแล้ว
นั่นดีออกไงอะ แล้วเขาออกไงเออเข้าไปถามดิเข้าไปถามดิเข้าไปถามดิ
เฮ้ยบอสชักเดินล้วงเป่าอะเห็นป่ะเมลอน
โคตรเท่เลยว่ะ
เออเท่ไปไหน
ผู้เจ้า
โคตรเท่
จริง
สวัสดีครับพี่จอนครับ
มันใช้ไม่ได้
หลบทางนะครับบอสชักเดินครับ
บอสชักเดินครับ
บอสชักเดินครับเดินลงเป่าดอก
เดี๋ยว
นี่เจ้าของซื้อไฟรถจัด
มึงจะแอคทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โทษทีครับบอสชักผมจะเดิน
ไปไกลเลย
ที่ชื่อ IG มัน458เดทอยเยอร์
หยิบมาหยิบมาหยิบ
คนนั้นอ่ะ
เฟี้ยวอ่ะ เดินไปอย่างเฟี้ยวคิดโดนด่า แอคก็ผิด
เอออันนั้นเร็วจีเลยนะแป๊บเดียวเลยนะ แต่ไม่เกิน10 วิกูเสร็จแล้วเนี่ย
หลีกทางนะครับสุดหล่อ
แบกทางหน่อยครับบอสชักเดินครับ
หลีกทางนะครับหลีกทางนะครับหลีกทาง
ปูพรมนะครับปูพรมเลยนี้
หลีกทางนะครับถ้าจอดรถขวางทางครับเนี่ย
เกะกะโอ้ย
โอ้โห
ทำ
จะเดินไปถึงไหนครับเนี่ยนี้
กูเริ่มมึนหัวแล้วทากะ
จะเดินไปถึงไหนครับเนี่ย
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
นานทำไมไม่ตีมันตีตอนทำไมตอนที่แบบมันจะโดนอุ้มเออหักเนี้ย
โอ้ไม่มีทางกัน
จะอ่อนดีวะเอ้ยคนเท่อะไอ้เหี้ย กูฮาว
บอสครับเธอไหนครับบอส
คอเบอร์หน่อย
เล่นอะไรนะ
ช้าเป็นอะไรเนี่ย
โอ้เฮียมันมีก็มีอ่ะแต่กูขายแพงอะดิ
คน
เขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่
ใครขับรถกูไปไหนไอ้เหี้ยลงก่อน
กระเป๋าบอสชักเขามีอะไรอ่ะ
เขาล้วงจังอ่ะเขาล้วงจังอ่ะในกระเป๋าเขามีอะไรอ่ะ
38ใช่ปะ
กระเป๋าเขามีอะไรอ่ะ
โอ้โห
ไม่พี่ผม
18,000 16,000มึงไปหาซื้อตอนนี้มีใครขาย เอออะไรมึงก็ซื้อคนนั้นแหละ แต่กูมี1,000 เม็ดอ่ะ
เป็นที่อะไรชัก เป็นอะไร
เออท่าใหม่
ผมบอกเลย
เท่ไหม
17,500อ่ะกูลดให้
ก็มึงเป็นคุณชายวรเชษฐ์ได้ไงนรก
เป่า506
403ครับ
เยี่ยมึงเดินอยู่ในบางจุฑาเทพอ่ะ
เพชรแดงไม่มี
เมอร์เพอร์
ขอบคุณครับ
ไปเคซี่ไปซื้อหน้ากากเถอะ
นะมีโลว่างๆไหมครับนะ
มี
ว้าว ถ้ากูทำอย่างนี้ทั้งวันนี้จะไม่เกิดว่า วิ่งกันได้วะ กูวิ่งกันได้วะ กูวิ่งกันได้
ไม่ขายคุณขึ้นแล้วคันเนี้ย
กูวิ่งกันได้ กูวิ่งเอา
8M อ่ะพี่
ขับไปยังอี้แบบเลี้ยวดีเปล่า
รถกูอีกนะ 8M
โบ้มาลองไหมพี่
พี่นอนอยู่อ่ะไปนึง
เอ้ย 8M แรงกว่าวิชั่นกูเปล่า
แต่แม่งแพงกว่ารถ